ตัก สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่กับทีมงานหจก.อริทัศน์เจริญทรัพย์ครับผม วันนี้พามาดูเจ้าฮิตาชิ สองร้อยสิบ แซด เอ็กซ์ นะครับผมตัวนี้จะเป็นรหัส เอช อี นะฮะ ผมใช้มาแล้วประมาณปีเข้าปีที่สามนะครับปีนี้เนาะโอ้โห สลักหลวมนิดๆนะฮะก็ใช้งานได้นะครับวันนี้มาตักลูกรังนะฮะ วันนี้เป็นงานลูกรังนะ นี่นะครับลูกรังนะครับโอ้ แดงแป๊ดเลยนะฮะ พิกัดจังหวัดพิษณุโลกนะครับใครกำลังมองหาลูกรังนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะฮะ นี่นะครับ วันนี้ทอยลูกรังนะฮะเอาไปเทไว้ให้รถสิบล้อนะฮะเพราะว่ารถพ่วงไม่สามารถเข้ามาได้นะครับก็ทอยจากหกล้อเข้าไป เทนู่นนะฮะ นี่ครับเก็บหินไปด้วย ลบลบลบโอ้ย เดินไม่ดูตาม้าตาเรือนะฮะ นี่ทำสีตุดใหม่นะครับเดี๋ยวติดสติกเกอร์ <laughs> ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์เลยนะฮะ ทำสีตุดใหม่นะครับ นี่นะดูพละกำลังของเจ้า ตัว ฮิตาชิสองร้อยสิบนะครับตัว เอช อี นะฮะตัวนี้ นี่ครับ ดูก้อนหินนะ อู้ อยู่ใกล้มันมันจะฟาดหรือเปล่าวะหมันไส้ หันบุกกีฟาดโป๊ะ ฮะ นี่ฮะพยายามพยายามเลมนะครับนี่ฮะ โอ้หินเยอะนะครับหินนะครับเอาหินลงบ่อไปเลย นนนะครับโอ้ โห บ่อลึกนะครับเนี่ย โอ้นั่น มันจะอุ้มนะฮะ อุ้มแล้วนะอุ้มแล้ว อุ้มแล้วนะฮะเดี๋ยวโยนลงน้ำนะครับ โอ้โห ลงไปแล้ว น้ำโคตรลึกนะ น้ำโคตรลึก นะครับโอ้โห ที่หน้ายาวมาแล้วนะครับ ทิ้งไปด้วยครับบัม ตอนเย็นก็อาบน้ำเนี่ย ตอนเย็นอาบน้ำนี้เปล่า โอ้ดูนะ ดูพละกำลังของเขานะครับ โอเคถอยรับถอยทับถอยทับนะ โอ้ดูเนื้อลูกลังดิ ต้น แต่ละบีพี่เดนมันดังแล้วเนี่ย โอเค น่าจะหาจังหวะขึ้นมาอยู่ข้างบนนะฮะ อ่าใช่เลยนะครับขึ้นมาอยู่ข้างบนนะฮะ เสียดายไม้อยู่คาพี่เอ็ม หินพวกนั้นนะฮะน่าจะต้องเอาออกออกหมดเลยนะครับ มีหินฝังเยอะเหมือนกันเนาะ
ถ้าถึงพื้นตรงนี้มันจะไม่มี
ฮะ
จะมีประมาณแค่ จากนี้ไปไม่มีแล้วข้างล่างไม่มีเลย
หินไอ้แรงใหญ่นะ ออกได้เนาะ
ขึ้นไปยืนก็ได้ดูดิ
ฮะ
เอาขึ้นไปยืนมันจะได้
นะครับรถล้ำก็มารอแล้วนะครับ อันนี้หมดไปกองหนึ่งแล้วนะฮะ ประมาณรวมๆแล้วประมาณ สามสิบสามสิบสี่สิบเที่ยวแล้วนะครับ โอ้นี่ หนึ่งตัก หนึ่งตักนะครับ ฮะ ได้ปะสองคันเปล่าอ๋อ ตอนนี้นะ อ๋อ สี่สิบวันเนี้ยสี่สิบเที่ยวถึงปะ สี่สิบถึงอยู่บ้างวันเนี้ย สี่สิบเที่ยวถึงไหม ดูฟ้าฝนอีกที สองตักแล้วนะครับสองตักแล้วฮะ นี่ก็ต้องดูฟ้าฝนด้วยนะ สองตักแล้วนะครับ นี่ก็ ตักที่สามนะครับสามตัก ตักที่สี่แล้วนะครับอ่า ตักที่ห้าครับผม ดูนี่กี่ตักนะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่เต็มกล่องไปเลยนะฮะ ก็ นะครับเหมาไปแล้วนะฮะเราก็ใส่เต็มกล่องไปเลยนะครับ ปัดกล่องปัดกล่องแล้วได้อยู่ประมาณแปดคิวกว่านะครับตัวนี้ด้ามมันยาวอยู่ประมาณสี่เมตรยี่สิบนะฮะ กว้างอยู่ประมาณสองเมตรยี่สิบได้นะครับ นี่น่าจะออกหมดทั้งกองนะฮะเดี๋ยวต้องจัดการหินด้วย <laughs> หินเยอะมากนะหินหินไข่ไดโนเสาร์แบบนี้นะครับเยอะมาก นะ โอ้ เจ็ดตักนะครับ เจ็ดตัก โอ้เจ็ดตักแล้วนะครับ นี่ก็มีอุ้มบ้างไม่ได้อุ้มบ้างนะ โอ้แปดตักอ่าแปดตัก นี่ก็นี่ก็เต็มคิวนะแปดตัก แปดคิวกว่าแล้วนะครับเพราะว่าบาง บางทีมัน ถ้านับจากปุ้งกี่นะครับเพราะว่ามันล้นปุ้งกี่กับทุกปุ้งกี่เลยนั่นนะครับ พวกปุ้งกี่มันคิวคิวสองนะฮะ แสดงว่าแปดคิวกว่านะครับตีไปเก้าคิวสิบคิวได้นะครับ อ่าตัวนี้อาจจะอันนี้ถ้าเคลียร์แล้วก็จะเต็มคิวนะฮะ โอ้โหนี่นะครับ เก้าไปแล้วนะ <laughs> โหดจัด โหดจริงๆ โอ้ สิบเอ็ดตักนะครับ นะ วู้ฮู้ สิบเอ็ดตักนะฮะ ตีไปเลยครับสิบเอ็ดคิวกว่านะครับสิบสองคิวสิบสามคิวนะเท่าสิบล้อไปเลย <laughs> โอ้วิ่งให้ตายเลยนะแบบนี้ อยากได้คิวเต็มนะโทรมาคุยเลยนะครับ ไม่เน้นออกถนนใหญ่นะเน้นหน้าบ่อ <laughs> อย่างนี้เน้นหน้าบ่อนะครับ เน้นหน้าบ่อตรงนี้นะครับ <laughs> วู้ฮู้โหดจัด นะนะ ขึ้นไหวไหมนะ วิกเตอร์สองร้อยสี่ครับ ไหวหรือเปล่านะ อ้าว ดับเลยฮะ <laughs> วู้ จมเลยนะท่านผู้ชม ว้าย โอ้สบายสบายนะฮะ <laughs> วิกเตอร์นะฮะ ครับคิวต่อไปนะฮะก็เป็น คุณปู่นะฮะเจ้าคุณปู่นะฮะมาแล้วนะครับ เจ้าคุณปู่นะฮะกระบะใหญ่เช่นกันนะครับผม กระบะใหญ่ยาวเหมือนกันนะ น่าจะสี่เมตรได้นะครับความกว้างน่าจะสองเมตรยี่สิบเท่ากันกับล็อกโคหรือเปล่าไอตัววิกเตอร์หรือเปล่านะไม่แน่ใจ นะ ต้องตั้งหลักดีๆนะครับเพราะว่า เต็มพิกัดนะครับเต็มพิกัดแน่นอน นะฮะ วู้หนึ่งตักครับนี่ เดี๋ยวผมรับไปด้วยเลยนะกันนะ กระบะน่าจะเล็กกว่าอ่าวิกเตอร์นะฮะ นู่นนะครับไปรุ่นแล้วฮะวิกเตอร์ สองตักนะครับ โอ้โหสองตักก็จะเต็มละ สามตักนะครับ นี่เจ้าคุณปู่เจ้าคุณปู่นี่ นะครับเจ้าคุณปู่นี่น่าจะเป็นยางเปลี่ยนยางเป็นยางเรเดียนนะฮะยางหลังน่าจะเป็นเรเดียนเนาะถ้าดูสังเกตดูนะ <laughs> นะครับเครื่องเครื่องนี่ทำมาหมดเรียบร้อยนะฮะจัดทรงหล่อนะครับ สี่ สี่ตักแล้วนะครับ สี่ตักแล้ว ห้าตักแล้ว หกตักแล้ว เจ็ดตักนะครับ วู้เต็มเร็ว เจ็ดตักหน่อยนะฮะเจ็ดตักนิดนึง อ่าโอเคครับผม คือคุณปู่นี่ไปแบบสบายๆครับติดเปล่าติดเปล่า ไม่ติดนะฮะ สโลว์ไปนะครับไปแบบเรียบง่ายนะไปแบบนิ่มๆ โอ้โหไปแบบนิ่มๆเลยนะครับ <laughs>